สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเป็นวันที่ สามสิบ ธันวาคมก็เข้าสู่ช่วงปลายปีนะครับจะอีก สอง วันนะครับจะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้เป็นวันที่ฟุตบอลอาจจะไม่ได้เยอะแต่ก็ถือว่าไม่ได้เงียบเหงาเท่าไหร่ก็ถือว่ามีหลายๆคู่ที่น่าสนใจนะครับ อ่ะวันนี้เรื่องของทีเด็ดนะครับเหมือนเดิมจัดมาสองคู่ด้วยกันนะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนแล้วกันนะก็จะเป็น คู่เอก ในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นแมนยูนะครับเปิดบ้านเจอกับเบิร์นลี่นะครับ ก็ อาแมนยูเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เจ็ดนะครับมียี่สิบ แปดคะแนนจากสิบเจ็ดเกมนะครับตามหลังจ่าฝูง แมนซิตี้อยู่ยี่สิบสองแต้มแต่ว่าแข่งน้อยกว่าสามนัดด้วยกันนะครับ ส่วนเบิร์นลี่เนี่ยอยู่โซนหนีตายเลยนะครับจากที่สิบแปด สิบห้าเกมมีสิบเอ็ดแต้มนะครับผมก็ถือว่าผลงานไม่ดีนะตามเนื้อผ้าเลยนะครับเบอร์ลี่ไม่ชนะใครมาห้าเกมติดแล้วก็ ชนะแค่เกมเดียวนะครับตลอดสิบเอ็ดเกมหลังสุดก็ผลงานไม่ดีเลยนะเกมรับถือว่าค่อนข้างโอเคแต่ว่าเกมรุกเนี่ยฝืดจัดเลยนะครับยิงใครไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้ผมผมมองว่าอาการไปเยือนแมนยูเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่าแมนยูเนี่ยอ่า เป็นทีมที่ใหญ่กว่านะครับชื่อชั้นดีกว่านักเตะก็ดีกว่า ที่สำคัญคือวันนี้แมนยูเล่นในบ้านและมีเวลาพัก ถึงห้าวันนะกว่าจะเตะเกมถัดไปก็คือวันที่สี่เลยนะครับแต่ว่าในขณะที่เบอร์ลี่เนี่ยต้องเตะอีก สามวันหลังจากนี้ถือว่าเวลาพักค่อนข้างน้อย ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการมาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ย น่าจะมาเล่นอุด แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเก็บหนึ่งแต้มนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการเน้นผล ไม่อยากจะใช้แรงจนเกินไปนะครับผม แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะต้านทานลำบากเพราะแมนยูเนี่ยก็ถือว่าองค์ประกอบดีกว่าหมดเลยนะครับตัวผู้เล่นดีกว่าผลงานก็ถือว่าดีกว่าอาจจะมีแผ่วไปบ้างในเรื่องของเกมรุกแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าด้วยความที่ห่างชั้นกันเบอร์ลี่ก็ผลงานไม่ดีผมเลยคิดว่าวันนี้เนี่ยแมนยูชนะได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะชนะได้ขาดเกินกำแพงหรือเปล่าหลังจากที่เปิดมาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ก็ ต้องลุ้นกันแต่ว่าถ้าต้องเชียร์ผมจะมองที่แมนยูนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่อ่าเบอร์ลี่เอาขอไป เบิร์ดอาบอร์นมัธนะครับจะเปิดบ้านเจอกับคาร์ดิฟนะครับในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ บอร์นมัธที่ผลงานช่วงหลังก็ถือว่ามีแผ่วไปได้เหมือนกันนะครับสะดุดมา ไม่ชนะใครหกเกมติดนะครับก่อนจะมาเรียกความมั่นใจกลับมาได้ในเกมล่าสุดที่บุกไปชนะ คิว พี อาร์ มา หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าถึงแม้จะสะดุดมานานแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับสี่สิบหกคะแนนจากยี่สิบแปดเกมเอาขอไปจากยี่สิบสี่เกมนะครับ นำที่สองฟูลแลม แล้วก็ที่สามแบล็กเบิร์นอยู่หนึ่งแต้มด้วยกันนะครับผม ส่วนคาร์ดิฟนะครับผลงานตอนนี้ก็ถือว่าเอาแน่นอนไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ส่วนใหญ่จะหนักไปทางแย่ซะมากกว่านะครับผมก็ผลงานไม่ดีอยู่อันดับที่ยี่สิบเลยนะครับอยู่โซนหนีตายเหมือนกันนะครับผมก็ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยบอร์นมัธ ชนะมาแล้วเกมล่าสุดผมคิดว่าน่าจะได้กำลังใจกลับมาเยอะเหมือนกันแล้วก็เล่นในบ้านด้วยผมคิดว่า ด้วยชื่อชั้นที่เหนือกว่าบวกกับองค์ประกอบต่างๆที่เหนือกว่าผมคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับเพราะส่วนหนึ่งก็คือคาร์ดิฟเนี่ยเป็นทีมที่ เกมรับเสียประตูติดต่อกันมาแล้วหลายเกมนะครับย้อนกลับไปเกมล่าสุดที่คาร์ดิฟเก็บ clean sheet ได้ก็คือเดือนสิงหาคมก็คือสี่เดือนมาแล้วนะครับวันนี้ต้องมาเยือนทีมที่เหนือกว่าผมคิดว่าน่าจะรอดยากนะครับ การันตีเลยว่าเสียแน่ๆหนึ่งประตูเป็นอย่างน้อยนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยบอร์นมัธภาษีดีกว่าน่าเชียร์กับราคาที่เปิดมาอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ สรุปแล้ววันนี้สองคู่นะครับผมให้เลือกเชียร์ไปที่ทางฝั่งของแมนยูเชื่อว่าชนะได้แต่ว่าจะชนะขาดไหมก็ ต้องลุ้นกันนะครับส่วนคู่หนึ่งผมคิดว่าน่าจะใสๆนะเพราะว่าบอร์นมัธก็ ชนะอ่าเป็นจ่าฝูงนะครับชื่อชั้นทีมดีกว่าแล้วก็ ชนะมาแล้วก็น่าจะฟื้นความมั่นใจกลับมาเหมือนกันส่วนคาร์ดิฟเองก็ถือว่าเป็นทีมที่เกมรับไม่ดีก็ดูแลเกมนี้น่าจะโดนอีกนะครับผมอ่ะก็ นี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ